แล้วอยู่ด้านศาลาด้านทิศด้านขวามือ อ่าด้านขวามือถ้าหันหน้าออกบวชก็อยู่ด้านขวามือถ้าหันหน้าเข้าบวชก็อยู่ด้านซ้ายมือ นะอนุโมทนาสาธุนะโยมนะอนุโมทนาสาธุกับคุณญาติคุณโยม พุทธศาสนิกชนทุกคนทุกท่านที่ได้มีโอกาสมากราบสักการะขอพรแด่องค์หลวงพ่อพระไสย วันนี้ศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านเข้ามากราบพระไหว้พระขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลเพื่อประโยชน์ส่วนที่ผล ไม่ว่าจะเป็นถวายสังฆทานนะถวายสังฆทานก็อยู่ในจำนวนสนราคาห้าสิบบาทก็ขอเชิญเชิญเจริญพร เชิญเชิญเจริญศรัทธาท่านศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่าน นะเชิญเลยโยม อนุโมทนานะอนุโมทนาศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายที่ ได้มีโอกาสมาไหว้พระขอพรมาทำบุญเนื่องใน โอกาสสงกรานต์